สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับช่องแม่แอ้มชัดๆนะทุกคน มือนี่เฮากะ กลับมาแต่ทำงานจากพิจิตรค่ะทุกคนเฮากะเลยขี่ผ่านเออเขาเรียกอะไรนะสวนสตรอเบอรี่ เฮากะเลยพากัน มาเก็บเอาไหมค่ะเข้าเจ้าก็มีขายอยู่เด้ แต่ว่าบ่มัก <laughs> มาเก็บเอา นี่ค่ะ เบิ่งชนหลีชนทิชาอยู่นู่นนนนนนน เสือขาวๆมาทั้งพี่มาทั้งพี่ พุ่นน่ะชนทิชา เพื่อนค่ะเก็บบักสตรอเบอรี่อยู่พุ่นละ เบิ่งพี่น้องเอ้ยมันก็ธรรมดาเนาะก็เจ้าก็เก็บไปแล้วนะ เพิ่นก็เก็บไปขายแน่แล้วค่ะ เราก็เลยต้องมาเดินดูเอาว่า มัน มีไหม นี่นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง เราก็ต้องสุ่มเอา เขาก็กลัวตกเนาะ ข้างบนก็มีนะแต่ว่า อยากลงมาข้างล่าง เนี่ยค่ะมันก็เขาเรียกว่าสุกหรือยังไม่รู้อ่ะ นี่ มันยังบ่สุกไม่เอาแต่ว่ามันลูกใหญ่อ่ะก็เลยอยากได้ นี่ค่ะตัดเลย ตึก ขีดละห้าสิบนะ ทุกคน แต่ถ้าลูกเล็กๆมันก็ มีเยอะอยู่ ลูกน้อยๆเนี่ยค่ะ มีหลายเด้ ซนลี่ ชนลี่เดินมาแล้วค่ะชนลี่ จักไผต่างซื้อให้ซนลี่แหมพุ่น อืม อืม ลูกหน่อยนะหวาน กินได้ค่ะ กินได้ ชนลี่ฉันเคยมาเก็บแบบนี้บ่อย เราก็กินเลย นี่ค่ะทุกคนค่ะ ชนลี่บ่กล้ากินแต่ว่า แม่เล็กกินเด้อ
มันสิบ่เอื้อ
ไม่คอเอื่อมหรอกค่ะไหนของเธอได้เยอะหรือยัง
เอาเจ้าคือเวลาแท้
เดี๋ยวของ ดูของชวนลี่นะ ที่จริงหน่วยใหญ่ๆมันยังบ่สุกไงน่ะแดงแจ๊ะเลย เออ
เออ
นั่นน่ะ น่ะชวนลี่ชวนลี่นั่นน่ะน่ะหน่วยบักใหญ่นึง
นี่เอิ้นดีๆ
เอาก็เธอชื่อชนลี่เธอบอกว่าเธออยากชื่อว่าชนลี่ไง
เราจะไม่สนใจว่ามันสุกหรือว่ามันดิบ
คือเราเอาหมดเลย แต่ว่าทั้งเทิงนะฉันเห็นหน่วยใหญ่ๆแล้วก็สุกหลายหลายกว่าข้างล่างอีก
ไม่มีข้างล่างพร้อมแต่ว่าบ่ไปไกลดอกขี้คร้านย่าง
เนาะมันบ่แม่นว่าขี้คร้านดอกมันแหนมเบิ่งแล้วทรงเป็นตาบ่มีแหม มันมีอยู่แต่ว่ามันก็
ป้าตาแดงอย่าถิ่มแฮง
เฮ้ย ชนทิชา ชนทิชาน่ะสุกแล้ว ลูกใหญ่มาก
ไหนวะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ห่อนเด้อ มันบ่ทันอยากตกเลย
มันไม่ร้อนหรอก เอาเหอะแซ่บ นี่ค่ะทุกคน
ยังบ่ทันได้ฮอดสองขีดซ้ำเลย
ไปเอาข้างบนไม่มันเดินเก็บมันสนุกกว่าค่ะไปเอาข้างบนไปเอาข้างบน
ฮ้อนเด้อ
นั่นน่ะซอยนั่นน่ะแม่เห็นซุกอันหน่วยหน่อยๆซุกน่ะลายลายแดงแจ๊ดเลยฉันซิมเบิ่งน่ะ
มันลูกเล็กๆ
หวานมากใช่ลูกเล็กๆน่ะหวานมาก ลูกใหญ่มันไม่หวาน ลูกใหญ่มันอยากสมไหมข้าเจ้ากะจังว่าแล้วมื้อเช้านี่ข้าเจ้ากะเด็ดแล้วเนาะเจ้าของสวนเขาก็เด็ดไปแล้วเมื่อเช้าค่ะ
ไล่ไปทีละ
ซอย นั่นแหละแดงแล้วนะนั่นนะอยู่ข้างเธอนะนี่ฉันจะเอาลูกนี้ นี่นี่ค่ะทุกคนแล้วก็ตัดจื้อเลยเนี่ยนี่ชนลี่
ย่างมาเห็นอยู่ไส
อันนี้มันยังไม่สุกค่ะดูสิเนี่ยลูกนั้นนะเอาได้อยู่นะ
ย้านเกิบขาดเดะ
ไม่ขาดค่ะ
ฮ้อนฮ้อน
เราไปเก็บข้างบนดีกว่าไป
ไอ้โต้
เก็บทั้งเทิงดีกว่าโตทั้งเทิงเห็นหลายนี่ค่ะอ้อยนี่เด็ดแดงแป๊ดเลยลูกน้อยๆแอมเอ้ยลูกน้อยๆเบิ่งเนี่ยสีแดงๆเนี่ยหลายเนี่ยค่ะทุกคนส่วนหลี่เขาก็เดินผ่านเนาะเพราะส่วนหลี่มองไม่เห็นโอ้ยฉ่ำมากเลยลูกนี้นะแต่ว่ามันมันสุค่ะ <laughs> มันสุแล้วเนี่ยอุ้ยฉ่ำมากเลยนี่ค่ะทุกคนปาดอันจังสีแหละนี่หวานแห้งเด้อนี่เด้อนี่นี่อร่อยเด้ออย่างนี้นะโตโต้อือหวานแห้งแอดมินโตโต้เรานะคะเก็บไปฝากผู้สาวเบอร์
สามหน่วย
ไหนโอ้ย
มันล่าง
เมื่อยเด้โตปอกคอเอื่อยเด้โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเขาย่างขึ้นไปเทิงๆก่อนเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเทิงแล้วค่ะเนาะ
เอาลงมาลงมาเพราะว่ามันเต็มที่ละมันอีกอีกอีกประมาณมื้อหนึ่งมันเน่าอ่ะอีนี่
ไหน โอ้โห ใส่ปาดอยากเด้ลูกนี่ขอกินนะไปดัง
บ่ได้ค่ะอุ๊ยนี่ล่ะเราเราต้องเราต้องเบิ่งดีๆนะ
นั่นน่ะชนนั่นน่ะสีแดงๆอยู่ตรงเงานั่นน่ะ
อุ๊ยเงามันอยู่
นั่นน่ะเงานั่นน่ะลูกพุ่นน่ะอีกเงาหนึ่งพุ่นแม่เห็นอยู่มาถ้าเธอไม่ไปฉันเดินไปนะโอ้ยเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เห็นบ่โตโต้โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อค่ะเด้อ ได้หน่อยได้หลายเราจะไปเบิ่งกัน เก็บก่อนนะ เฮ้ย ทั้งเทิงพี่ค่ะบักหลายหนึ่งพี่ ป้านนี่พากันแล่นลงไปตารางพุ่นเนาะอุ้ยจนว่าลอย จนว่าวิ่งให้แล่นลงไปตาราง ไปเก็บอยู่ข้างล่างพี่ ทั้งเทิงพี่เยอะแยะเลยพี่ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่นี่ นี่ค่ะ อันนี้พากันแล่นลงไปเก็บข้างล่างเนาะอุ้ย จนว่าลอย นี่ค่ะทุกคน ลูกใหญ่มาก เดี๋ยว วันนี้เขาก็สิได้เวลาไปสั่งตัวไปเถอะพอแหละ จะไปชั่งกิโลค่ะ ว่ามันสีจักบาทเนาะ นี่ค่ะ เนี่ย โอ้ พี่นะคะโอ้บักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาเก็บเด้อ ขีดละห้าสิบบาท กิโลละห้าร้อยค่ะ คุณน่ะ ทุกคน คอยว่าคอยสิเมื่อแล้วคอยเห็นหน่วยใหญ่ นี่ ลูกเบลอเลยนี่ เห็นน่ะ คุณโอ้ย ชวนจีซ่าเอ้ย พากันแลนลงไปยังเด้ นี่ นี่ อีกลูกหนึ่ง เบลอเลยค่ะ นี่ทุกคน นี่ นี่ แล้วก็ นี่ค่ะ ใช่เลย โอ้โห นี่ สุกแล้วด้วยเนี่ยแดงแป๊ดเลย นี่ค่ะ นี่ ชวนหลี่เอ้ย หมูเห่าแล้วพากันยางลงไปข้างล่างเนาะ ข้างบนนะ ลูกใหญ่ แล้วสุกทั้งนั้นเลย นี่ค่ะทุกคน นี่ นี่ โอเค พอแล้วค่ะพออีหลีรอไป เราไปชั่งน้ำหนักกันเด้อ ว่ามันจะเท่าไหร่ ไปค่ะ
อุ้ยแม่สิว่างเลี้ยงเฮ็ดหยังวะ
นี่บ่พวนเนี่ยนี่บ่
วางโหลด นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะทุกคนบัดนี้เราก็สิมาสั่งกิโลกัน
บักพีพวน บักพีพวน ไม่เอกด้วย
พวนเนี่ย
นี่บ่นี่
บักพีพวน
อันนี้ของแม่เล็กเด้อ
ไม่เอกด้วย
ของซนที่ซ่าพุ่นบักหลายหนึ่งพอขาไปเด้อจะขีดบุ่นนี่เจ็ดแม่นบ่ พอขาว่า อันนี้ของแม่เล็กไม่ล้างค่ะแม่เล็กจะเอาไปกินเฮียน โอ้ยก็เฮ็ดให้มันงามขึ้นหน้าตาคนในท่อ
ไม่ใช่คือมันเสียเวลาค่ะทุกคน
โอ้ยบางเนี่ย
ไม่มีลูกไหนที่
คนกับผู้งามผู้งาม เฮ้ยของฉัน นี่แหละค่ะทุกคน
ไม่ได้อะ
ได้อยู่ไหม ได้พอแหละ นี่ค่ะของเรากล่องเดียวนะ โอเคค่ะทุกคนเฮากับสิเมื่อกันในบ้านไหนเจ๊ขีดเหรอ
เจ็ดขีด เอ้ยสี่ สักขีดวะ
ครึ่งกิโลค่ะ
โลจะไหวเลย
โลละห้าร้อย โอเคค่ะทุกคน บัดที่นี่เฮากะ
อันนี้ได้กี่ลูก
ทุกคนคะบัดที่นี่เฮากะสิเมื่อเลยเด้อเก็บแล้วแหละ
อ๋อหลายลูกอยู่เหมือนกัน
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับแม่เล็กด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จ่ายเงินก่อนเด้อ บ๊ายบาย
รู้สื่อสอง